สวัสดีครับสมาชิกครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านเสาธงนะครับวันนี้เรามาแลกความทดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามบ้านเสาธงนะครับสวัสดีครับพี่บ่าวทั้งสองคนครับผมมาจากสายวัวชนนะครับพี่บ่าวทั้งสองคนชื่ออะไรจนนี้รู้จักเทียบ
ครับผม ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
ชื่อหนูครับ
ครับมาจากไก่ไหนครับ
จางชายครับ
ครับผมหัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ข้าวห้ามไอ้นี่นะชื่อ
ราชสีห์ยอดปิชัย
ข้าวห้ามราชสีห์ครับยอดพิจิตรใจ
ครับ ครับผม
ครับผม
น้องอายุกี่ปีครับ
ประมาณ7 ปีครับ
7 ปีพี่บ่าวพ่อถามไหมว่าน้องเป็นทายาทของตัวไหนครับ
ถ้าญาติกล้องไอ้เกี้ยวห้างลายครับ
ครับผมน้องเคยผ่านการชนมาหลายกี่ครั้งครับ
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งครั้งล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
ชนะเสาธงครับ
ชนะเสาธงที่นี้นะครับประมาณกี่นาทีได้ครับ
ประมาณ25 นาทีครับ
ยี่มาดีนะครับตั้งจนน้องเป็นแบบไหนครับ
คือ ล็อกมัดได้ถอข้างครับ
ครับครับผม
ครับ
พี่บ่าวมันอยู่กองไตกี่วันเลยครับ
ประมาณ12 วันครับ
12 วันนะครับความมันอยู่สะดวกสบายไหมครับ
สบายครับ
ไม่ติดขัดอะไรนะครับ
ครับผม
ติดครูรอบนี้น้องกินหญ้ากินน้ำดีไหมครับ
ครับกินดีครับ
ไม่เหลืองไม่ไรนะครับ
ครับไม่เหลือกไม่ไรครับ
ครับ ถึงเหลืองหญ้าพี่บ่าวว่าเองหรือว่ายาวครับ
ในหัวจ่าไหว้ครับ
ครับผม
ครับผม
น้องติดครูรอบนี้ดอนไหม
ดอนครับ
ดอนวัดทุกที่ครับ
ครับ อะ
ดอนวัดทุกที่เหรอ
ดอนว่าทุกที่แต่ว่าเดี๋ยวนี้จนเพลงว่า
ครับผมครับผม พี่บ่าวเดินน้องวันกิโลได้ครับ
วัน10 กว่าโลครับ
10 กว่าโลนะผมก็ถามอีกครับครั้งล่าสุดนี้ตอนติดกูนี่พี่บ่าวว่างน้องมากี่นาทีครับ
หวังซามาครับ
ทราบมาเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ครับพอใจครับ
ครับผม
ครับ
ในสายตาพี่บ่าวตอนนี้ครับน้องมีความลดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ก่อนจะถึงวันชนครับ
ผมว่า10%เต็มเลย
10%
ครับ
และ90%นะ
90% เลย
90% นะครับ90% นะครับอีก10%นะ
ครับ
ไอ้กูชนหน่อย10%
ให้กูจุนให้กูจุน
ครับผมพี่บ่าวมั่นใจแค่ไหนครับ
ครับมั่นใจ99เลย
ครับพี่บ่าวกี่เปอร์เซ็นต์รอบนี้
99เลยครับ
99นะครับ
ครับ
ครับคือว่าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ท้อนพอมาตานะครับ
ครับ ครับผม
พี่บ่าวฝากถึง FC แล้วก็ผู้ติดตามของน้องได้เลยครับ
ก็ขอบคุณที่ว่า ไอ้ข้าวเดินมาที่กู ปักหัวกันมาเชียร์กันครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับก้าวหลายจะซีหยดไปใจนะครับกูนี้ก็เป็นกูอีกหนึ่งกูนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวทั้งสองคนนะครับและก็เจ้าก้าวหลายจะที่นี่ป้าเบียร์ป้าชัยชนะรับขายรับของนะครับขอบคุณมากแท้มาครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับครับ
สวัสดีครับสมาชิกครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านเสาธงนะครับวันนี้เรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามเสาธงนะครับสวัสดีครับนาบ่าวครับผมมาจากสายวัวชนครับวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับนาบ่าว
สวัสดีครับ ไล่เลือดในวิทย์พิจิตรสิงห์ครับสามสี่
หรือ สามสีนะครับน่าเชื่ออะไรครับ
เจอโจกับ
ครับผมมาจากไกลไหนครับ
ไม่มีกายครับ
ลูกวันบ้านนะครับ
กับ
ครับผมน้องอายุกี่ปีได้ครับ
ประมาณลูกปีกับ
6 ปีนะครับเคยผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้งครับ
สามกลางครับ
3 ครั้งครั้งล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
เปกับ
แพ้ที่ไหนมาครับ
เปจาก สติงปลากับ
แพ้จากสิงห์บาปกี่นาทีได้ครับ
ไม่กี่นาทีครับ
ไม่กี่นาทีนะครับทางชนน้องเป็นแบบไหนครับ
จนไปลั่งครับ
ชนไปหลังนะครับไม่ก่อยประทานนะครับครับ นาพ่อบอกได้ไหมว่าน้องเป็นทายาทของตัวไหน
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่ได้รู้
ไม่รู้นะครับ
ครับ
ครับผม ต่อนามาอยู่โคกได้กี่วันครับตอนนี้
ประมาณ10 วันครับ
10 วันนะความอยู่สะดวกสบายไหมครับ
สะดวกสบายครับ
ไม่ติดขัดอะไรนะครับ
ครับ
น้องในกูรอบนี้น้องกินหญ้ากินน้ำดีไหมครับ
ยินดีครับ
ครับน้องเลือกหญ้าไหมนะ
สองปอนด์ครับ
อ๋อต้องป้อนติดกูรอบนี้แต่ว่าคือถ้าไม่ติดกูก็คือกินปกติ
ครับ ไม่ปอนด์ตลอด
อ๋อต้องป้อนตลอดนะครับโอ้
ครับ
ครับผมถึงเรื่องหญ้าหนาเองหรือว่าเช้าครับ
ยาวครับ
เช้าเป็นลักเลยนะครับครับผม
ครับ
หนาเดือนนัววันกิโลได้ครับ
ประมาณ6 โลครับ
6 โลตอนนี้เบาๆลงยังครับ
เบาเลยครับ
เบาแหล่นะครับก่อนจะถึงวันชนนะครับในสายตาหนานะครับน้องมีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้
ประมาณ90ครับ
90หนามันใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
มันใจเรียบร้อยเลยครับ
เต็มร้อยนะครับไม่เจ็บไม่ไกลคือพอมาฐานนะครับ
ครับ
ครับผมไอ้หน้าฝากถึง FC แล้วก็ผู้ติดตามของน้องได้เลยครับ
เอาเพื่อนๆที่ชอบวัวชน ลายตามที่ครับ มาช่วยเชียร์ได้เลยครับในวันที่9ครับ
ครับผม ยังไงผมก็ขอให้หน้าอะไรก็เจ้าไล่สามฝีนะผ้าเบียร์ผ้าชัยชนะรับขายรับของนะขอบคุณมากที่ให้มาครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวสัมผัสสองครั้ง